Đêm nay thu sang cùng héo may, đêm nay
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับก็ CTV Thailand ก็จะพาท่านไป ชมวัดวาอารามของเวียดนามนะครับ ซึ่ง จะมีความแตกต่างกับวัดไทยอย่างไรนั้น ผมก็จะนำเสนอแล้วก็ เรียนให้ท่านผู้ชม ทราบเป็นลำดับต่อไปนะครับสำหรับ วัดที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมนี้นะครับ มีชื่อว่าจั่วก๋ายเบ่านะครับ หรือวัดก๋ายเบ่านะครับ ซึ่งวัดก๋ายเบ่านี้นะครับจะอยู่ที่ อำเภอวันโดนนะครับ แล้วก็จังหวัดกวางนิงนะครับของเวียดนามนะครับ วัดนี้นะก็จะเป็นวัดที่มีอาณาบริเวณกว้างมากนะครับ แล้วก็ทิวทัศน์ของวัดนี้จะเป็นที่สวยงาม เพราะว่าหันหน้าออกไปทางทะเล แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างสงบเงียบนะครับ ที่แปลกที่สุดก็คือวัดนี้นะครับ จะไม่มีพระภิกษุสงฆ์นะครับ จะมีแต่พระ พระนะครับ ต้องบอกว่าเป็นพระผู้หญิงนะครับ ที่นี่จะมีพระทั้งหมดเจ็ดสิบพระผู้หญิงด้วยกันนะครับ ผมขอพูดอาจจะไม่เก่งในเรื่องของภาษาพระ แต่ก็ต้องบอกว่าที่นี่มีพระทั้งหมดเจ็ดสิบรูป แต่เป็นผู้หญิงนะครับ วัดนี้ ถ้าท่านมีโอกาสมาจังหวัดกวางนิงนะครับ แล้วก็มาที่อำเภอวันโดนนะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญว่าลองมาชมแล้วก็มา สัมผัสดูนะครับ วัดนี้จะไม่เหมือนใครในประเทศไทย ไม่เหมือนใครในเวียดนามก็ว่าได้นะครับ วัดนี้มองออกไปในทะเลจะสวยนะครับ แล้วก็มองจากฝั่งทะเลเข้าไปก็จะเป็นวัดที่ มีความขลังความอลังการนะครับ ส่วนภาพจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ความสวยงาม ความขลังความอลังการจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชม ภาพรอบๆของบรรยากาศของวัดนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ ตามผมมาชมภาพวัดด้วยกันเลยนะครับ
Biết bao buồn thương thuyền mơ buông trôi xuôi dòng, bên mơ dù thiết tha thuyền ơi đừng chờ mong. Anh chẳng mơ chiếu một con thuyền trong đêm thâu trên sông bao la, thuyền mơ bên nơi đâu.
Lướt theo chiều gió, một con thuyền theo trăng trong trôi trên sông thương, nước chảy đôi dòng. Biết đâu bờ bên, thuyền ơi thuyền trôi nơi đâu, trên con sông thương nào ai biết ngóng sâu. Nhớ khi chiều sương cùng ai chắc ẩn tâm lòng. Biết bao buồn thương thuyền mơ buông trôi xuôi dòng, bên mơ dù thiết tha thuyền ơi đừng chờ mong.
ครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ยืนกับ ท่านอาจารย์ สมจิตสปาสิโลซึ่งเป็นพระไทยจาก
Một con trong đêm
จังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็น โกหรือเพื่อน
trên sông bao la,
จากชาวเวียดนามที่มาต้อนรับผมแล้วก็ส่วน
thuyền mơ.
ซ้ายมือผมที่ติดตัวผมนั้นก็คือพระ ที่เป็นผู้หญิงชาวเวียดนามนะครับ ก็ทางวัดก็ได้ต้อนรับ คณะที่มาตรงนี้ด้วยการจัดอาหารถวายพระอาจารย์พวกผมก็เลยได้รับ ความอานิสงส์ได้ทานอาหารของทางวัดนะครับซึ่งทางวัดจะทำอาหารเองซึ่งอาหารของทางวัดนะจะเป็นอาหาร ในรูปแบบของการกินเจนะครับก็คือกินแต่ผักก็ว่าได้ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มี สิ่งที่มีชีวิตนะครับก็จะเป็นออกมาแนวเนื้อสัตว์ทั้งหมดเลยพอพูดถึงตรงนี้นะครับผมก็จะคิดถึงการที่ CTV Thailand ได้ไปถ่ายทำแล้วก็ถือโอกาสไปกินเจหรือกินถือศีลกินผักที่จังหวัดภูเก็ตนะครับถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสนะครับที่นี่ เท่าที่สอบถาม พระผู้หญิงท่านนี้นะครับท่านบอกได้บอกว่าที่นี่มีพระทั้งหมดเจ็ดสิบ รูปด้วยกันที่เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็พระที่นี่ยินดีต้อนรับ ไม่ว่าจะเป็นชาวเวียดนามและชาวไทยหรือจนทั่วโลกนะครับประชาชนคน นักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับได้มา สามารถมาที่นี่ได้นะครับท่านยินดีต้อนรับนะครับแล้ววันนี้ CTV Thailand ก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณนะครับที่ทางวัด คณะแม่ชีคณะ พระผู้หญิงที่นี่ที่เมตตากรุณาให้ อำนวยความสะดวกจนถึงอาหารการกินในครั้งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวสักพักผมก็จะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศรอบวัดนะครับวันนี้ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณพระผู้หญิงที่ ในวัดนี้ที่ให้พวกผมได้มีอาหารแล้วก็ มาได้ถ่ายทำที่นี่นะครับในการอำนวยความสะดวกต่างๆก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับ
Mùa xuân đã tới quê hương chúng tôi, mía ngọt chè xanh bông trắng lưng đồi, đồng xanh lúa dập dờn biển cả, tiếng ai ru con ngủ ru hời. Đồng xanh lúa thẳng cánh bay cò bay, đưa nước về làng quê sáng rồi. Việt Nam yêu dấu xanh xanh lũy tre, suối đổ về sông qua những nương chè, dòng sông cuốn dồn về biển cả, lứa thanh niên vui thỏa cuộc đời. Mùa xuân tới nguồn sống dâng sục sôi, đất nước tôi Việt Nam sáng ngời. Mùa xuân tới nguồn sống dâng sục sôi, đất nước tôi Việt Nam sáng ngời.